ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น EGCO ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ EGCO เตรียมขายไฟฟ้าให้ธุรกิจเหมืองขุดคริปโต หลัง demand พุ่ง บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO นั้น เผยเตรียมเซ็นสัญญาขายไฟฟ้าให้เหมืองขุดคริปโตเพิ่ม หลัง demand พุ่ง ชี้บริษัทมีศักยภาพในการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าได้เต็มสูบ ส่วนโครงการลงทุนในสตาร์ทอัพฟินเทคเหมืองขุด Bitcoin ล่าสุดเดือนมกราคม ขุดเหรียญ Bitcoin ได้แล้วจำนวน 2 เหรียญจากจำนวน 145 เครื่องขุด นายเทพรัตน์ เทพพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO เปิดเผยว่าบริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาในการขายไฟให้บริษัทที่ทำธุรกิจเหมือง cryptocurrency เป็นเหมืองขุด cryptocurrency นะคะ หลังจากในช่วงที่ผ่านมามีผู้ประกอบการเข้ามาชวนเชิญให้บริษัทไปร่วมลงทุนเครือข่ายหรือขายไฟฟ้าให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเหมืองขุดคริปโตเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันโรงไฟฟ้าของบริษัทส่วนใหญ่ได้มีสัญญาซื้อขายระยะยาวเต็มกำลังการผลิตแล้ว แต่ยังมีโรงไฟฟ้าบางส่วนที่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ ขณะที่ในส่วนการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสินทรัพย์ดิจิทัล ในปีที่ผ่านมาบริษัทได้เข้าลงทุนในบริษัท Peer Power จำกัด ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพในธุรกิจเทคโนโลยีด้านการเงินหรือ FinTech โดยส่วนหนึ่งของธุรกิจ Peer Power ได้ลงทุนในธุรกิจเหมืองขุดคริปโตด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันมีเครื่องขุด Bitcoin อยู่ประมาณ 145 เครื่อง และล่าสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ธุรกิจดังกล่าวสามารถขุดเหรียญ Bitcoin ได้แล้วจำนวน 2 เหรียญ ขณะเดียวกันบริษัทอยู่ระหว่างการศึกษาการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพและมีความต้องการของตลาดจำนวนมากในอนาคต โดยที่ผ่านมามีการเจรจาทำ MOU กัน กับพันธมิตรบางรายแล้ว และปัจจุบันอยู่ระหว่างการคัดเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการเข้าไปลงทุน ส่วนการลงทุนนั้นจะทำผ่านบริษัท EGCO โดยตรงเอง หรือผ่านบริษัทลูกในเครือยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ว่าจะลงทุนในรูปแบบไหน ในส่วนของความกังวลด้านราคาพลังงาน ทั้งราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัทยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนักเพราะต้นทุนเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ของบริษัทถูกส่งต่อเป็น pass through ไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ซึ่งเป็นผู้ซื้อไฟได้ทั้งหมด ส่วนอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เชื่อว่าไม่กระทบต่อสัญญาเงินกู้ในปัจจุบันที่ได้ทำอัตราดอกเบี้ยคงที่ไว้แล้ว จึงทำให้สัญญาเงินกู้เดิมที่มีอยู่จะไม่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ส่วนด้านแหล่งเงินทุนใหม่อาจจำเป็นต้องใช้โครงการที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามไปด้วย เพื่อชดเชยต้นทุนการเงินที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้บริษัทได้วางงบลงทุนรวมแล้ว 5 ปี โดยอยู่ระหว่างปี 64 ถึงปี 68 ที่ 150,000 ล้านบาท เพื่อมุ่งเสริมความแข็งแกร่งในด้านธุรกิจโรงไฟฟ้า ขยายสัดส่วนพลังงานหมุนเวียน และ Smart Energy Solution เพื่อต่อยอดธุรกิจเชื้อเพลิงและสาธารณานุปโภค โดยวงเงินดังกล่าวจะมาจากเงินสดภายในกิจการและการกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์ รวมถึงยังมีแผนออกหุ้นกู้วงเงินไม่เกิน 30,000 ล้านบาท ซึ่งได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มา พูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น EGCO จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ